สวัสดีครับ วันนี้หัดลูกขับรถมอไซค์ครับ ไปเรื่อยๆเลยลูก ตามทางนี่แหละ ไปชิดซ้ายจักนิด ชิดซ้ายจักนิด เลาะเส้นขาวไปเรื่อยๆ เลาะเส้นขาว เส้นขาวไป นี่ ดูล้อ ดูล้อฝั่งมันอยู่เส้นขาว เออ ไปซ้ำนี่แหละ ไปเรื่อยๆ บิดแรงๆก็ได้ นี่ฝั่งนี้เส้นขาว เส้นขาว ชิดซ้าย ชิดซ้าย แล้วรถเข้ามาชิดตาม ชิดซ้าย ชิดซ้าย เออ ทำนี่แหละ ทำนี่แหละ ใช่ ชิดซ้าย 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 ซ้าย ชิดซ้าย ชิดซ้าย ซ้าย ซ้าย เออ มันหลบพอดี มันต้องซ้าย เธอเอาชิดซ้ายอีก ให้ล้อรถพ่วงอยู่เส้นขาว ดูล้อรถพ่วง นี่ล้อรถพ่วงอยู่ฝั่งนี้ นี่ เออ มันเหยียบเส้นขาวไปเรื่อยไง เออ ค่อม เห็นไหม มันมีทางดีอยู่ ให้ล้อรถเองเข้าทางดี เอา เรื่อยๆ เรื่อยๆ ชิดซ้าย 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 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ซ้าย ซ้าย ลกลูก เออ ซ้าย เออ นี่ทำนี่พอดีเลย ดูทาง ให้เส้นเหลืองอยู่กลางรถเอง เส้นขาวไม่ใช่เส้นเหลือง ถ้าไม่หัดขับก็ดูแต่โทรศัพท์ครับ ต้องมาหัดขับด้วย เนี่ยละดูโทรศัพท์ดี ออกก็ได้ แต่เขาขับเป็นหมด อ้าว น้ำเข้าน้ำ เบาๆ เบาๆ น้องเรียกเธอ เบาๆ เบาๆ เดี๋ยวเขานี่ เปิบ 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 ไป เออ กินน้ำเนี่ย ได้ไม่ได้ ไปเลย ไปเลย ไปงี้แหละ ปลาเต็มเลย ได้ไหมปู่ คล่อม คล่อม เอารถคล่อมเลย เออ เดี๋ยวพ่อจะให้เธอครับ พ่อจะจับเขียดเอง เออ ไป เอาล้อรถเองอยู่กลาง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มือก็มัวแต่จับโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆ ค่อยๆ